เราอะเป็นเด็กเรียน เราอะเต้นไม่เป็นหรอก และเราก็ไม่เคยเต้นด้วย จริงๆนะ
สายก้มกีฬาในโลกบางก้มแล้วแพ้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 เสียงแม่งดัง
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชู้ไม่รักไม่ดูมัน
ชิงจังเล่นว่าวเก่งจังลอง ชิงจังเล่นว่าวเก่งจังลอง
จัดไปหำใหญ่ไม่รู้ติ
อารมณ์เบิกบาน